จ้า สวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณแม่เจเจแม่เจนนะคะที่ เอา อ้อยกับหญ้ามาให้น้อง ถุงทองพี่ทองคำกับแม่มะนาวนะคะ อ่า ดูสิบรรยากาศกิน อ้อยอร่อยเลยวันนี้ขอขอบพระคุณแม่เจนนะคะ ที่เมตตาครอบครัวน้องถุงทอง พี่ทองคำกับแม่มะนาวนะคะ ขอขอบพระคุณมากนะคะ โอ้บรรยากาศกินอร่อยเลยเด็ ถุงทองกินอยู่ผู้เดียวคน เดี๋ยวไปหาน้องถุงทองโอ้บรรยากาศดีมากเลยแม่ อ่าเดี๋ยวนี้ก็งานคุณย่าก็ยังไม่เสร็จนะคะแม่ค่ะ อ่า คุณย่าก็คงจะเอาออก ส่งสการคุณย่าก็วันศุกร์นะคะแม่ค่ะ อร่อยไหมครับขอบคุณครับแล้วแล้วขอบคุณครับครับผม ครับเออ ถุงทองอร่อยมากเลยนานๆได้กินอ้อยเนาะเนี่ยต้นสับปะรดแม่แม่ เอฟ ซี อ่า ก็เหลืออยู่ครึ่งนึงนะคะแม่แม่ค่ะ ต้นกล้วยหมดแล้วเนี่ย เหลือแต่ต้นสับปะรดนะคะแม่ บรรยากาศข้าว ก็คงจะเป็น ต้นเดือนเมษพฤศจิกายนนะคะคงจะได้เกี่ยวเนาะ กำลังเขียวเลย แต่บางเจ้าเขาก็ได้เกี่ยวแล้วนะคะแม่ แต่ของคุณยายก็คงจะเป็นนู่นแหละ กลางพฤศจิกายนนู่นแหละค่ะแม่ ยังเคี้ยวชอุ่มอยู่เลย โอ้ยกินหญ้าแซ่บเนาะถุงทอง นานๆคุณยายจะได้ออกมาไลฟ์ให้แม่ๆชมนะคะ เพราะว่าในงานก็ คุณยายก็ทำครัวด้วยเนาะ ทำกับข้าวทำอะไรให้แขกทานด้วย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเนาะ แม่มะนาว นาวเลยบริล้างแผลเลยเดี๋ยวนี้ คุณ พ่อควรนัดก็ไม่มีเวลานะคะแม่ ให้ควรสอนเนาะเฝ้าช้างสามเชือก เก็บขยะเก็บอะไรเอาน้ำให้กินเนาะ ถุงทอง อยู่บ้านสบายเลยเนี่ยกิน กินอย่างสบายเลยถุงทองเนี่ยดูพี่ทองคำกิน แป๊บเดียวหมดอีกแล้วนะพี่ทองคำเนาะ ให้แม่แม่ได้ชมบรรยากาศเนาะ ตอนค่ำๆเนาะตอนนี้กำลังจะสามโมงนะคะแม่ แต่ฟ้าครึ้มนะเดี๋ยววันนี้เหมือนจะมีฝน ฝากแม่ๆนะคะเอ็นดูครอบครัวน้องถุงทองพี่ทองคำและแม่มะนาวด้วยนะคะแม่ๆค่ะ วันที่สองพฤศจิกายนนะคะ คุณยายก็คงจะได้ไลฟ์หาค่าสับปะรดนะคะแม่ๆค่ะเพราะว่าจะมีบุญเนาะก่อน ประมาณวันที่สามสิบเนาะ เพราะว่าคุณยายจะได้หาคะแนนค่าต้นสับปะรดนะคะทำบุญกฐินเนาะ ทำบุญกฐิน ให้คุณย่าเนาะคุณย่าตั้งบุญกฐินแล้วคุณย่ายัง อยู่ไม่ถึงบุญกฐินแต่วันที่สองพฤศจิกาก็จง จะมีงานบุญกฐินค่ะแม่ ฝากแม่ๆด้วยนะคะ <laughs> อร่อยมากเลย ถุงทอง อ่ะโอ้กินหมดแล้วเนี่ย พี่ทองคำอร่อยมากเลยเนี่ย พี่ทองคำกินต้นอ้อยต้นสะ อ้อยเนาะอ้อยกับหญ้าของแม่เจนนะคะแม่ค่ะ แม่เจนอนุโมทนาบุญให้ สาธุบุญกับแม่เจนนะคะ ที่เอ็นดูครอบครัวพายทองคำปังมะนาวกับแม่กับน้องถุงทองนะคะ
เออมากับผมเนี่ย
นี่มะนาวก็กินหมดแล้ว โอ้สุดหล่อกินแต่ต้นมากินใบ <laughs> สุดหล่อ อ่าครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้น้องถุงทองฝากแม่ๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพายถุงทอง และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับแล้วเสียงหวานแล้ว ครับแล้ว ครับแล้วครับ เสียง ครับเสียงมาเสียงเสียงนี่ดิเสียง อ่า